อ่าอ่าแม่จ๋าแม่จ๋า อากุ๊กกุ๊กไก่
ไอ้แม่แก่หยา
อ่ะ
หา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนู
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะให้เล่นแมปอะไรเนี่ย
ปาก
อ่า โอเคทุกคนวันนี้นะครับเจ้าหมีคุณยายนะครับมาเล่นแมปนี้นะครับเป็น
ดิกกะดิกกะดิกกะดิก
Animal Clicker นะครับเจ้าหมีแนะนำมาว่าลองเล่นอันนี้ดูซึ่งเกมก็คือคลิกไปเรื่อยๆคลิกแล้วมันก็กระโดดกระโดดเนี่ยเห็นไหมค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้นอ่ะ
ไอ้ยี่ยี่ยี่ กุ๊กกุ๊กไก่ไก่จ๋า
clicker ชัดๆเออเจ้าหมี
กุ๊กกุ๊กลูกเจี๊ยบอะไร
ฉันขอถามอย่างเดียว
ฮะ
มีมีระบบคลิกอัตโนมัติไหม
นี่เนี่ยตกไข่อยู่กุ๊กกุ๊กไก่
โอ้
ยี่ยี่ยี
นี่ เดี๋ยวนะแล้วเราจะเปลี่ยนร่างอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะแบบคุณยายแกนดี้อ่ะ
่ ฮะเราก็ต้องอายุยืนยืนกินอาหารไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเติบโต
โอ้ยติดตั้งคลิกได้นี่ติดตั้งคลิก คลิกบวกสอง
คิดอะไร
คลิกบวกสองแล้ว
คิดที่ออกนอกห้องคิดคิดก็คือเตะออกไป
<laughs> เฮ้ยมี พี วี พี ด้วยนี่เจ้าหมี
ไหน
เนี่ยมี พี วี พี ด้วย
กุ๊กกุ๊กไก
แส่ดงว่าเอาไก่มาตีกันโอ้ยนี่นกกระจอกเทศก็มา
ไก่จ๋า อานกกระจอกนกไม่เก่งเทศเนี่ยไอ้นกนี้บาปนะเนี่ยเทศไม่เก่ง
โอ้โหคนละเทศกัน
งงอะดิงงงงงงบาปอะนกกระจอกเทศ
พอเราแบบกระโดดปั๊มคลิกไปเรื่อยๆเนี่ยพลังเราก็จะเยอะขึ้นแล้วเราก็มาสนามแข่งกันนี่พวกเรามาแข่งกัน
อ่า อ่ายี่ยี่ยี
มามา
ไปเล
่ มา
ยวู้อุ๊ย
แกกล้าแข่งกับฉันเหรอ
อุ๊ยไปแล้ว
ไปแล้
นี
ต้องคลิกใช่ปะคลิกให้เร็วใช่ปะ
่
แซงแซง
นี่
ไปแล้ว ฉันจะแซงเจ้ากระต่ายแล้วเป็นไงล่ะโอ้โหไก่ของฉัน สุดยอดไปนะ ไป
พี วี พี ปะล่ะ
พี พี เลยเหรอ
อาปะล่ะ
เออเอามาล่ะขอเข้าเส้นชัยก่อนได้ปะตอนนี้แซงเจ้ากระต่ายเรียบร้อยแล้วสุดยอดมากนี่กระต่ายของฉันเอาไม่ใช่กระต่ายไก่ของฉันวู้
เอลพีพีเปล่า
เดี๋ยวสิยังไม่เข้าเส้นชัยเลย โอ้ นี่ให้ดูไก่ก่อนเป็นไง ไก่ก็แซงกระต่ายได้นะครับทุกคน
คนฉันเป็นลูกเจี๊ยบมาดิ
เรียบร้อย เข้าเส้นชัยแล้ว แล้วทำไมฉันอยู่ที่เนี้ยที่สี่อะกระต่ายที่ห้าเอาสู้จิ้งจอกไม่ได้โอ้โห
อ่า
โอเคแล้ว พี วี พี อยู่ไหนอะอุ้ย
นี่อยู่นี่
เจ้าหมีฉันเปลี่ยนตัวได้แล้วนี่ไง
ไหน
เห็นปะ
อ้าเป็นไก่แม่ไก่เหรอไอ้ไอพีพีปะล่ะพี
ใช่
เหมือนยายเลย
พีเปล่า
มาดิมาเข้า
มามา
นี่มาเข้ามาเลยพีพีมาพีพี
คืออะไรอ่ะ
พีพีพีนี่ไง
โอ้นี่ไง
การแข่งนี่ไง
อ่ามาดู
ถามโคยป้ามามา
มามามาเลยมาเลยนี่
โอ้ฉันก็ชนะอยู่แล้วแกคือลูกไก่ไง
มาเถอะ มาเลยฉันเป็นแค่ลูกไก่เอามาเลยมา นี่
เอามันขาดคนนึงอ่ะ
นี่นี่นี่ขาดคนนึงอ่ะขอคนดิ
ขาดคนหนึ่งมาหายายหน่อยเยี่ยว
ขาดคนไม่หนุกอ่ะ ขาดคนอ่ะโอ้ย
โอเคทุกคนเมื่อกี้เราชนะการแข่งขันใช่ไหม พอแบบแข่งขันไปเรื่อยๆมันก็จะปลดล็อกสัตว์ต่างๆนี่มีกระต่ายด้วยเปิบ
โอ้โห
ด
นี่แกีได้กระต่ายแล้วเหรอเจ้าต่อตอปิโด
ใช่เพราะฉันชนะกระต่ายไปด้วยนะเดี๋ยวฉันเปิดของขวัญก่อน มีรับฟรีเรากดรับก่อนนะครับโอเค
ไง
อุ้ยเพิ่มรัวๆเลย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมพวกพี่เทพจังเลยครับ
โอ้โหสัตว์เลี้ยง
โอ้โ
เจ้า
แต่
ห
หมีสัตว์
ไม่มีอะถอดถอดออกแล้ว
แล้วนี่สัตว์เลี้ยงใครอ่ะ
นี
ไม่ใช่ของผ่ม
อันนี้ของยายเองจ้าสัตว์เลี้ยงเยอะๆขนาดเนี้ย
อ๋อ อ๋อ ของฉันด้วยเนี่ยตัวหนึ่งเพราะว่าไปเปิดของขวัญ
ทำไมพวกพี่เทพจังเลยอ่ะผมต้องทำยังไงอ่ะ
แหมอย่าเจ้าหมี
ทำไมอ่ะจะเอาเลยฉันเป็นแบบต่อเดี๋ยวจะตีพวกแกหมดเลย
ดันแก ดีไง ว่าแล้วจิงเจ้าจิ้งจอกเฮ้ยใครเป็นหมูอะ โอ้ย
ฉันเป็นหมาป่า
เนี่ยเดี๋ยวก็เติมนี่เลยจระเข้ โอ พี มากเขาเขียน <laughs> จระเข้ เท่าไหร่อ่ะอยากรู้อ่ะ
คนเลย
อยากรู้ว่าเท่าไหร่เฮ้ยสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux โอเคแต่ยังไม่เติมแล้วกันเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเออวิเปิดสัตว์เลี้ยงดีกว่าเพื่อนๆเอาไหนดีเอ่ออันนี้ละกันสองร้อยห้าสิบเปิด อืดมาเลย วิได้วัวแต่ว่ามันเป็นแบบธรรมดา อยากได้ legendary ต้อง สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ โอเคเปิดต่อมา วิได้วัวอีกแล้ว ก็ได้สามตัวแล้วนี่เดี๋ยวเราไปแข่งขันต่อโดยใช้กระต่ายนี่แหละมา เจ้ากระต่ายสู้เขา ไปเลยวู้คลิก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 รัวๆ คลิกรัวอุ้ยเร็วมาก กระต่ายก็ไวนะเนี่ยแต่ว่าเจ้าจิ้งจอกมันไปก่อนแล้วว่ะนี่ครับ วู้ได้ที่เท่าไหร่อุ้ยได้ที่สามขยับมาอีกนิดนึง สักวันฉันจะต้องได้ที่หนึ่งให้ได้โอเค ปลดล็อกยังเฮ้ยปลดล็อกแล้วได้แมว ฉันคือแมวเมียวเมียว เมียวนี่เป็นแมวแล้ว โอ้โหไหนดูความเร็วของแมวสิ จะแค่ไหนกันเชียวไป สองหนึ่ง ไปเจ้าแมว โอ้ดูเจ้าแมววิ่ง ดูซิว่าจะได้ที่สองไหมเจ้าแมวรู้สึกว่าโอ้จิ้งจอกไปแล้วนะครับ สู้เจ้าสุนัขไม่ได้เจ้าแมวนี่ได้ที่สามนะครับ สุนัขวิ่งไวกว่า โอ้โห อ่ะฉันต้องการให้มันคลิกเยอะๆนี่เข้ามาที่คลิกนะครับแล้วก็กดติดตั้งเบิบ แต่ตอนนี้การคลิกของฉันคืออัตโนมัตินะเพราะว่ามันฟรีทุกคนเนี่ยที่เป็นรูปเท้าเนี่ยเห็นไหมเราไม่ต้องคลิกเลย เฮ้อดีจังแต่การแข่งขันต้องเสีย Robux นะครับมาแมวนี่แหละจะชนะจิ้งจอกให้ได้เลยขอลองอีกรอบ
นะจะชนะได้จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่สุนัขยังชนะไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยชนะแล้วนี่ไง
อื
โอ
เก่งเนาะ
้ แซงหมากระจิ้งจอกไปอะไรเนี่ย โอ้
เก่งเนาะ
ไหนดูดิ อันนี้สัตว์เลี้ยงไม่ใช่อันนี้นี่อะได้มาสองตัวแล้วสุนัขนี
ไม่ธรร่มดาเนาะ
ต่อตอร์ปิโดกลายเป็นสุนัขแล้วเห็นมา
ไอ้พี่ต่อกลายเป็นหมาแล้ว
<laughs> แกไม่ต้องย้ำเจ้าหมี
ว้า ยพี่ต่อเป็นหมา
อ่าเดี๋ยวดู
ว้ายไหนขอมือหน่อยดิ
ว่าไวแค่ไหน วู้
ขอมือหน่อย
อุ๊ย
พี่ต่อเป็นหมา
ชนะแล้วอันดับหนึ่งเป็นไง
อ่าลำดับหนึ่งแล้วเหรอพี่ต่อเป็นหมาเนี่ยนะ
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนกันนะเป็นจิ้งจอกอะ
จิ้งจอกเหรอ
เด้
พี่ต่อไม่ใช่จิ้งจอกพี่ต่อเป็นจิ้งจก
จิ้งจกอะไรเรานี่มันคือจิ้งจอกชัดๆแต่ว่ามันมีทะเลทราย
จิ้งเหลนก็ได้พี่ต่อพี่ต่อจิ้งเหลน
ปลดล็อกทะเลทรายได้ยังเจ้าหมี
หมดแล้วจะจะไปเปลี่ยนอีกเปลืองแล้ว
อุ้ยมาแบบทะเลทรายแล้วนะครับดูอุ้ยมีฟลามิงโก้ด้วยอันเนี้ยเสีย Robux ปะ
จะมีอัปปาก้านะ
อุ้ยฟลามิงโก้เสีย Robux งั้นแสดงว่าเรากลับกลับไปที่เดิมก่อนมะ
นี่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 
อันเนี้ยเสียปะร้อยเก้าเก้าโอ้โห โอเค งั้นอันนั้นถูกกว่าทุกคน มีให้แข่งตัวอะไรบ้างเนี่ย
นี่เจ้าต่อตอปิโด
นกกระจอกเทศ
ดูสิ
มีแกะด้วยมีหมูด้วยอุ้ย
ดูนี่ ดูสัตว์เลี้ยงฉันสิ
เดี๋ยวนี่มันวัวไมค์คราฟปะ
ใช่แล้วดูชาเอียงสิชาเอียงฉั
โอ้ แกเติมเงินปะเนี่ย
น ไม่ได้เติม เติมที่ไหน
โอ้โห
มีปีกมีปีกเลยนะเนี่ย
ไหนเปิดของขวัญดิรับจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไหนเจ้าหมี
ไม่มีทางหรอก
ลองมาแข่งดิเนี่ยในเนี้ย
แต่งตัวนี้มาเลย
อ่ะเป็นจิ้งจอก จะชนะตัวไหนบ้างไปเลย ขอชนะแกะได้ปะ
ไม่ได้ทางหรอก
เฮ้ยเจ้าแกะแซงเจ้าแกะแล้วครับนี่เจ้าจิ้งจอกแซงโอ้โหแต่ว่าตัวอื่นไปไกลมากๆเลย ไม่มีทางชนะได้เลยนะเนี่ยแสดงว่าต้องปั๊มก่อนอุ้ยแซงแซงคนอื่นแล้ว <laughs> แซงเพื่อนคนอื่นได้ด้วยที่เป็นแบบ clicker นะครับเราก็ต้องคลิกตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเกิดเราชนะเราก็จะได้ถ้วยรางวัลใช่ไหมเจ้าหมีในเนี้ย
ใช่
เออโอเคเข้าเส้นชัยนะครับแต่ว่าช้ามากๆแสดงว่าต้องไปปั๊มก่อนโอเคไม่ใช่ปั๊มน้ำมันนะ ได้ที่เท่าไหร่อ่ะได้ที่สี่นกกระจอกเทศได้ที่หนึ่งอ่ะตอนนี้ก็เอาเป็นว่ายังไม่สามารถชนะได้นะครับ แล้วนี่ฉันเป็นอะไรแล้วเนี่ยหมู ฉันเป็นหมู แล้วนี่อะไรอ่ะ เร็วเกินจะรีบไปไหนเนี่ย
นกกระจอกเทศ
ยังไม่ทันกินน้ำเลยไปได้เร็วมากหมูสู้ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงก่อนเป็นแกะละกันนี่เจ้าแกะดูเหมือนคุณยายแกรนนี่เลยแกะน่าจะชนะนะ เอออยู่ไหนนี่การแข่งขันไปเจ้าแกะพร้อมลุย วิ่งจูดไปแล้วแกะชนะวัวนะครับโอ้โห ตอนนี้พุ่งไปแล้วพุ่งไปไม่นะฉันได้ที่สามอ่ะเนี่ยมีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วทุกคนอู้
พอเข้าเส้นชัยแต่พี่ต่อเส้นตื้น
พลังแห่งแก เสร็จอะไรเนี่ยแพ้ลามะโอ้โหเจ้าหมีฉันยังสู้เจ้านกกระจอกเทศไม่ได้เลยอ่ะ
นั่นแสดงว่าแกก็ยังกระจอกเทศอยู่
งั้นแสดงว่าต้องซื้อฟลามิงโก้ตัวนี้ สี่สิบเก้า Robux
นั่นฉันเป็นลูฟี่จะได้สู้แกได้
ฮะจริงเหรอ นี่ฉันเป็นฟลา
แกก็สู้โดฟลามิงโก้ไง
ฉันเป็นฟลามิงโก้แล้วเห็นปะเดี๋ยวนะ
ไหน
อัปเกรดคลิกยังอ่ะคลิกอันนี้ติดตั้งโอเคเฮ้ยฉันติดตั้งสามร้อยห้าสิบถ้า วี ไอ พี หนึ่งพัน โอเคมาลองดูว่าจะสามารถแข่งขันได้ไหมเจ้านกฟลามิงโก้สู้เขาติดตั้ง พันสองร้อย ไปเลยฟลามิงโก้มาแล้ววู้ วิฟลามิงโก้ เฮ้ยอีกนิดเดียวเฮ้ยที่หนึ่งเป้าเฮ้ยฟลามิงโก้ที่หนึ่งเฉยโอ้โห เจ้าหมี
ไอ้
ฟลามิงโก้ชนะนกกระจอกเทศอ่ะ
งั้นแกก็แสดงว่าแกมานี่ได้อะดิมาหิมะได้ยัง
ไม่อีกแบบเหรอเฮ้ยไม่ได้อ่ะ
นี่ดูดิฉันเป็นฮิปโปนะ
ฉันไม่เห็นแกอ่ะ
นี่ไงอยู่นี่ไง
ไหนไหน
นี่
นี่ไงนี่นี่นี่ยายยังเห็นเลยเห็นไหม
โอ้ฮิปโป
นี่ ไอฮิปโป
เออ
ฮิปโปโปตาลาเตโมเตมันตมันเตมันเตมัน
เยอะไป
ยายยังเป็นแกะอยู่เลยเบ้ เบ้
อ๋อมันต้องถ้วยรางวัลให้ได้สิบห้าเจ้าหมีฉันยังไม่ถึงอ่ะงั้นต้องไปปั๊มก่อนแป๊บหนึ่งนะเอ้ยแต่ว่ายังไม่ได้เปิดสัตว์เลี้ยงเลยอ่ะสามสิบห้าอันนี้ละกันลองดูเผื่อดวงดีเปิด มาเลย อุ้ยระดับหายากปึ๊บ ขออีกตัวหนึ่งตัวเดียวโอ้โหได้ซ้ำสามตัวแบบแพทริกไม่มีดวงการเปิดกาชาเลยอ่ะติดตั้งที่ดีที่สุดอ่าน่าจะไปแมปอื่นได้แล้วนะเจ้าฟลามิงโก้ โอ้ฉันมาแมปหิมะแล้ววิว ดูซิว่าเราจะต้องเจอตัวอะไรอุ๊ยเดี๋ยวมีขั้วโลกน่ารักอ่ะมีกวางด้วยมีฮิปโปแพนด้าเอามาเพนกวินก็มีไหนอุ้ย
ไอ้หนู
อุ้ย
ไอ้ว่าไงไอ้นกไอ้ฟลามิงโก้
นี่มันนี่มันหมีตัวจริงนี่นา
แก แกต้องยอมเป็นเหยื่อของฉันไอ้เจ้าไก่ชมพู
โอ้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูฟลามิงโก้เดี๋ยวดูฝีมือฟลามิงโก้
อะไร ฮะฝีมือฟลามิงโก้ฮะแกคิดแกว่าจะแข่งกับฉันได้เหรอ ฮะไอ้เจ้าไก่ชมพูฮะ
อ่าดูแล้วกัน อุ้ยเดี๋ยวเพนกวินทำไมไวกว่าฉันน่ะ
ฮะ ไอ้ลิเวอร์พูล ว่าไงไอ้ลิเวอร์พูลฮะ
คืออะไรเนี่ย
ไอ้เพนกวินยังแพ้เลยลิเวอร์พูลไก่ชมพู
อ๋อ อ๋อเฮ้ยฉันแซงเพนกวินแล้วดูเจ้าเพนกวินเจ้าเพนกวิน
แรงเหรอฮะ
นี่
แรงเหรอ
เฮ้ยแต่มัน
ไก่ชมพู
แต่มันอืดมากเลยอะดูดิเจ้าหมี
ฮะ อืดอืด
ใช่
เป็นฟลามิงโก้จริงปะเนี่ยฮะแกคิดว่าแกจะสู้กับผีอย่างฉันได้เหรอ
เฮ้ยแต่แพนด้าแพนด้าอยู่ไกลมากเลยอะแพนด้าอยู่นู่นอะ
เนี่ยเป็นไงแพนด้าลูกกระจอกฉันยังสู้ไม่ได้เลยเป็นไงล่ะฮะ
สู้ได้แค่เพนกวินอะเจ้าหมีทำไงดีอะ
บอกเลยแกต้องปั๊มเรื่อยๆกว่าจะสู้ได้นะบอกไว้ก่อน
หรอต้องปั๊มอีกแล้วหรอ
หนทางนี้มันยังอีกไกลใช่
โอ้หรองั้นฉันก็ได้ตัวเพนกวินก่อนนะดิใช่ไหม
ใช่
โอเคนี่ครับชนะเพนกวินได้นะครับนี่ได้ที่ห้าเจ้าเพนกวินเสียใจด้วยนะไหนดูสิเพนกวินเพนกวินติดตั้งเอาไม่ใช่นี่เพนกวินนี่ฉันได้เพนกวินมาแล้วแต่ว่าฟลามิงโก้มันได้เยอะกว่าปะมันคูณแปดอ่ะ
นี่แกแกมาดูนี่ก่อน
เออ ฮะ
นี่ดูลูกน้องของฉันเป็น ยู เอฟ โอ ทั้งนั้นเลย
โอ้โหเปิดอีกแล้วเหรอ
ยังไงล่ะเปิดได้ ยู เอฟ โอ บอกไว้ก่อนเลย
เฮ้ยเมียนแคทเนี่ยเมียนแคทเท่าไหร่อ่ะ
ไหน
สามร้อยเก้าสิบเก้าไม่ซื้อละ
ต่ออยู่ไหน
อยู่นี่แกนี่เป็นหมีขาวแล้วแบบกลมกลืน <laughs> แล้วจมูกแกทำไมมันยาว
ทำไมอะฮะบอกว่าจมูกฉันเป็นลูฟี่
แต่เป็นอูซบมาดูความน่ารักของเพนกวินของฉันดูซิว่าฉันจะสามารถแข่งขันได้ไหมไปอุตส่าห์ปั๊มมาเยอะนะเนี่ย ไปเลยเตรียมไปวู้ ว้าวดีเป็นไง แซงเจ้าหมีไปแล้วหมีขั้วโลกโอ้โหอุตส่าห์อัดอั้นมานานนะครับ <laughs> ดีครับงั้นเราก็ได้ทุกตัวเลยอะดิโอ้โหแพนด้าฮิปโปกวางเรนเดียร์เจ้าหมีขั้วโลกนี่เจ้าเสือตัวนี้เขาแถมฟรีมาให้นะครับใครมาเล่นมันก็จะมีกิจกรรมนะครับแถมฟรีเป็นไงโอ้ยอยากเป็นหมีแพนด้านี่หมีแพนด้าวิวหมีแพนด้าหมีแพนด้าเปลี่ยนเป็นเจ้าหมีขั้วโลกดูความน่ารักของมันเอ้หมีขั้วโลกเราสามารถไปแมปอื่นได้ยังอุ้ยมาได้แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นไรคุณยาย
ยายเองยายเองเวลเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย
เออคุณยายสุ่มสัตว์เลี้ยงยังอุ้ยมีแบ็คแบนด้วยเหรอ
นี่ยายฉุบได้แล้วยายฉุบได้แล้วยายฉุบโหดฉุดด้วย
แต่ว่าโอ้โหแต่ว่ามันเยอะมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
ใช่
มีอะไรบ้างเนี่ยมียีราฟกอริลลาโอ้โหกอริลลาก็มาม้าลายก็มานะครับไหนดูสิว่ายากแค่ไหนไป นี่ครับแข่งเจ้าพวกนี้นะครับ ไปเลยแสงม้าลายหมีคู่โลกแสงม้าลาย ที่ครับเราต้องมาแข่งกับม้าลายเหรอเนี่ยแล้วตัวอื่นไปไกลมาก อ่ะนี่เราคลิกเร็วๆโอ้โห ไม่สามารถต้านทานได้นะครับกดยอมแพ้ก่อนดีกว่า ไม่สามารถชนะได้เพราะฉะนั้นต้องเปิดสัตว์เลี้ยงหรือไม่ก็อัปเกรดตัวเราอุ๊ยมีลิงลิงเก่งปะเนี่ยลิงจะสามารถชนะกอริลลาได้ไหมอะซื้อเลยจบให้มันจบจบไปเอาลิงลงสนามนะครับเรียบร้อยเอาแต่ลิงมันคูณสิบสองเองอะซื้อลิงไปแล้วอะไม่เป็นไรลองลิงก่อนก็ได้นะครับลิงเจี๊ยกๆอ่ะลิงสู้ให้ดูหน่อยไปเตรียมตัวคลิกพุ่งวู้ โอ้ยก็ไม่ไหวอ่ะโอ้โห กอริลลาก็ยังที่หนึ่งนะครับคนอื่นก็แซงไปหมดแล้วนี่ครับเสีย <laughs> เสียทำไมเนี่ยแล้วถ้าเกิดใช้ของฟรีอะตัว tiger ตัวนี้นะครับเจ้าเสือม่วงถ้าของฟรีเราจะผ่านได้ไหม
ไอ้ไอ้
เอา
ไอ้
เจ้าหมีเดี๋ยวก่อนใช้แข่งอยู่
ไอ้
สู้ไม่ได้เจ้าหมีอุ้ย
ไอ้จระเข้หมีเป็นไอ้เข้นะบอกไว้ก่อน
เฮ้ยเจ้าหมีฉันแซงยีราฟได้อะแต่ที่หนึ่งแซงไม่ได้อะเนี่ย
นี่มันเป็นไอ้เข้นะ
อุ้ยแกนี่เป็นกอริลลาแล้ว
ว้า
นี่เดี๋ยวดูเป็นเข้และเป็นฉลามด้วย
อะไรอ่ะ โอ้โห
ว้า
ปลาฉลาม
มีตัวเยอะมากๆฉันขอกลับล่าก่อนได้ปะนี่แพนด้าเห็นไหม
อ่าฉลามกินแพนด้าบอกไว้
อ่า
เจ้าตาหนายักษ์จังเลย
ก่อนเลย
อ่ะโอเคทุกคนขอปั๊มไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้า
เดี๋ยวก่อน
อะไรอีกอะ โอ้โห
Oh my god.
อย่าอย่าเข้ามาใกล้ยายนะยายกลัวแล้ว
เจ้าหมีอย่าบอกนะว่าแกชนะกอริลลาได้แล้วอะตัวเนี้ย
ฉันฉันฉันเป็นจะดีแล้วอะ
โอ้โห เป็นงูแล้วเหรอ
งูพิษด้วย ที่เป็นเพกาซัสด้วยบอกไว้ก่อนเลย
โอ้โห
โอ้โหยูนิคอร์นก็มา
ใครจะไปสู้ได้อ่ะเดี๋ยวขอปิดสัตว์เลี้ยงก่อนจะได้เห็นชัดๆอ่ะปิดสัตว์เลี้ยงละ
นี่ แก แกต้อง
ฮะ
rebirth เยอะๆแล้วมันจะเร็วแล้วแกไปเพิ่มสัตว์เลี้ยง
หรอ อ่ะขอไว้คลิปหน้าได้ไหมโอเคทุกคนถ้าอยากให้เล่นต่อช่วยคอมเมนต์เยอะๆนะจะได้รู้ว่าทำคลิปต่อ
กราฟินด้วย
อ่ะ
โอ้โห
อะไรเนี่ย
หลายตัวเลยเนี่ยมียูนิคอร์นด้วยบอกไว้ก่อนเลย
โอ้ โอ้อ่ะเพื่อนๆชอบสัตว์ตัวไหนของเจ้าหมีนะบอกกันได้นะ
โพนี่ มีหมดอ่ะดิอ่ะ
เอาเอาโชว์ให้หมดเลยอ่ะโชว์ให้หมดเลยอ่ะ
โชว์โชว์ โชว์ให้หมดโชว์ให้หมด
อ่ะ ไม่ต้องเล่นละอ่ะโชว์ให้หมดเลยอ่ะโอ้
โชว์ให้หมด
โอ้โอเค
นี่บอกเลยมีหลายตัวเลย
กดไปเลยกดไปเรื่อยๆเลย เออกดไปเรื่อยๆเออ
นี่หลายตัวเลย
อ่ะกดไปเรื่อยๆเอออ่ะเอาเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป
มีคองด้วยเอา
เอาเข้าไปอ่ะอ่ะโชว์โชว์โอเคขิงให้เยอะๆเลย เออไปละทุกคนบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่ งูบินได้